โอ้มาไม่ทันครับ แต่งกันแทนาพี่น้อง มาไม่ทันแต่งกันแทนาครับนี่ครับเป็นไงแต่งด้านล่างครับสวยครับ มาไม่ทันครับ รถไถเราก็มาแล้วผม ตัวต้าตรงตวงเราก็มาแล้ว เออ ดูกันต่อแล้วผม โอ้ก้อนใหญ่ โต๊ะ ยกขึ้นมานำเดีย ยกขึ้นมานำเดีย ไล่ดินแล้วนี่ดูแปลงนี้ครับ สุดจัดประหลัดบอก นี่ไล่ดินแล้วไล่ดินแล้ว โอ้ มาช้า ถ้าขับเร็วกว่านี้จะได้มาเห็นแต่งกันแทนาครับ วิธีป้านกันแทนา เป็นไงครับแต่ก่อนไม่สวยตอนนี้ เป็นไงล่ะ เปิดหน้าดินออกครับ ให้เขาทำนาได้เหมือนเดิมครับในรูปแบบ แต่ก่อนก็ทำนาครับ เอาของเขาแล้วต้อง ให้ทำนาได้ครับ ไม่ซื้อก็เหมือนซื้อครับเพราะว่าเราก็มาแต่งอีกรอบสองครับนี่ ให้ทำนาได้แต่ว่าเจ้านี้ดีครับ เขาช่วยค่าน้ำมันด้วยครับผม นี่ครับเพราะว่า เขารีบครับรีบทำนา จ้างเราอีกต่อนึงครับให้เอา หินออกให้เร็วที่สุดว่างั้นครับ จะให้ค่าน้ำมันครับ สองหมื่นบาท นี่แปลงนี้ค่าน้ำมันสองหมื่นบาท เราก็ขนไปสต็อกเลยครับ นี่ข้ามมาแล้วเราก็วิ่งสต็อกอย่างเดียวครับตอนนี้ รถไถมาครับมาเก็บมาแต่งครับแล้วก็ วิ่งลงสต็อกครับได้ค่าน้ำมันแล้ววิ่งลงสต็อกเลยทีนี้ สต็อกก็ไม่ไกลครับ สองร้อยเมตรครับจากบ่อไป ลูกรังก็สวยครับ วันนี้สุด หนองคายครับตำรวจ ก็มาขอ เงินไปหนึ่งพันบาทบอกว่า สิบล้อไม่เอาครับเอาแต่แมคโครอย่างเดียวครับ โอ้มันของ่ายครับ วันนี้ รอดูครับว่าจะเป็นกี่แปลงครับ ได้รถ ไปตักเลยต้อง เลือกหินก้อนออกด้วยครับผม แล้วแต่ที่ครับบางที่ก็มีก้อนบางที่ก็ไม่มีครับนี่ รถไถลงไปเก็บอีกรอบหนึ่งครับดู กว่าจะได้บ่อครับ เก็บดีแค่ไหนครับ ปากต่อปากครับดูทีมงานเราทำครับ รถไถปรับด้วยครับผม ปรับเรียบไถครับ รถไถมาแล้วครับ ปรับเก็บด้วยนะครับผม กว่าจะได้บ่อหินแต่ละบ่อครับทำดีแค่ไหนครับ ต้องเก็บต้องแต่งครับ ไม่ใช่ว่าตักตักอย่างเดียวครับ ต้องเก็บด้วยนะผม ดันดันครับดัน ดันตั้มแบกแล้วดันตั้มแบก แบกแล้ว วิ่งหลบสต็อกแล้วแบกแล้วตอนนี้ ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วทำทางขึ้นแล้ว ค่ำแล้วครับ พ่อน่าจะรถกลับบ้านแล้ว ขึ้นมาครับ มาแล้วขึ้นมาแล้ว เนี่ยดูสเต็ปพ่อครับครับ เป็นไงครับเดี๋ยวไหมครับสเต็ปพ่อ ขึ้นมาแล้วจาก กระแทกครับ ผ่อนเครื่องใส่แล้วครับผม สุดยอดครับ ประสบการณ์เยอะครับ ยอดเลยครับผมแตะคันเร่งเลยครับ เบาเครื่องลงเลย ย้ายขึ้นเลยทีนี้ เร่งเครื่องใส่แล้ว หมุนติ้วเลย ดูขึ้นครับดูขึ้น เหยียบขึ้นเลยครับเหยียบขึ้นเลย ไม่รู้จะกลับบ้านหรือไปดันหินสต็อกต่อนะครับผม เพราะว่าสต็อกก็เทเต็มนะครับ